สวัสดีครับเปียโนเจอีฟุตบอลโมบายทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผนหน้าคู่ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็หลายคนขอเข้ามานะครับอยากได้แผนหน้าคู่ประจำสัปดาห์นี้จารย์ต้องจัดให้ครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับโอเคครับไปดูแผนแรกครับแผนนี้จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสอง ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรหัสแผน สาม สอง หนึ่ง กไปที่ตาสโมสร เบเทมสติง ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ต่อไปนะครับสองเลือกที่ ยู เอส แอล Championship ครับแล้วก็ให้พวกเราเลือกที่สโมสรที่หนึ่งครับรหัสแผน สาม สอง หนึ่ง กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสอง ครับแท็กติกสวยเลยนะครับแท็กติกของทีมนี้ก็คือแท็กติกเอาไว้ครับรหัสแผน สาม สอง หนึ่ง จัดไป ไปดูอีกทีมนึงครับอันนี้จะเป็นแผนใหม่นะครับแล้วก็ทีมใหม่ด้วยนะครับแท็กติกชั้นเกมครับรหัสแผน สาม สอง ยี่สิบเอ็ด ก็ไปที่ตาสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ไปทีมครับ สามตัวแรกครับไปเลือกที่ North and Central America ต่อไปสองให้เลือกที่ ยู เอส แอล Championship ครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดครับให้พวกเราเลือกที่สโมสรที่ยี่สิบเอ็ดครับรหัสแผน สาม สอง ยี่สิบเอ็ด กดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสอง ครับถ้าใครเล่นแท็กติกชั้นเกมก็แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน สาม สอง ยี่สิบเอ็ด ไปดู formation นี้ครับมวล formation มวลมหาประชาชนนะครับหลายๆคนชอบใช้นะครับก็ยังอยู่นะครับแท็กติก long ball counter รหัสแผน สอง เจ็ด เก้าไปที่ตาสโมสรเบทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปเจ็ดเลือกที่เนชั่นครับก็เก้าเลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินาครับรหัสแผน สอง เจ็ด เก้า กดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สองครับ แท็กติก long ball counter ครับผมแนะนำทีมนี้นะครับโคตรจัดนะครับก่อนที่จะหายไปนะครับในช่วงเบรกทีมชาตินี้นะครับรหัสแผน สอง เจ็ด เก้า ทีมชาติอาร์เจนตินาแท็กติก long ball counter ครับไปดูแผนนี้ครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับรหัสแผน สอง เจ็ด สี่ ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปเจ็ดเลือกที่เนเธอร์แลนด์ครับแล้วก็สี่เลือกที่ทีมชาติเปรูครับรหัสแผนสองเจ็ดสี่กดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation อ่าสามสอง สามสองนะครับที่ตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับหรือว่าแผนนี้เพิ่งเข้ามาในสัปดาห์นี้แท็กติก quick counter ครับหลังไม่รั่วนะครับเพราะว่าปีกต่ำตรงนี้มันจะยืนต่ำครับจัดไปครับทีมชาติเปรูรหัสแผนสองเจ็ดสี่ ไปดู formation นี้ครับ formation นี้ก็อยากให้พวกเราได้เล่นนะครับมันยังไม่หายไปไหนครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกไปที่ตาสโมสรเบเทสติง ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดเลือกที่นี่ใช่ครับแล้วก็สามสิบหกเลือกที่ทีมชาติมอลตาครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกกดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สาม สองครับเซนเตอร์มิดฟิลด์สามารถเปลี่ยนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งคู่เลยนะครับนี่ครับผมอยากให้พวกเราได้เล่นกันนะครับเพราะว่าแผนนี้ผมแนะนำทุกๆคลิปเลยนะครับแท็กติก quick counter ด้วยรับแน่นสวนกลับครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกทีมชาติมอลตาครับไปดูแผนนี้ครับหลังห้าหน้าคู่ครับกองกลางยืนเรียงเป็นหน้ากระดานแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกไปที่ทัศโมสรเบเทฟซิติ้ง ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดเลือกที่นี่ใช่นะครับแล้วก็สามสิบเจ็ดเลือกที่ทีมชาติไซปรัสครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สาม สองกับแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball ครับทีมชาติไซปรัสรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ไปดูแผนนี้ครับแผนนี้หน้าต่ำหนึ่งตัวหน้าเป้าหนึ่งตัวแล้วก็กองกลางจะมี มิดฟิลด์รับหนึ่งตัวเซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัวแล้วก็ปีก ต่ำสองข้างจะยืนเรียงกันเลยนะครับรหัสแผนห้า หนึ่ง เก้ากูที่ตาสโมสรเบเทมสติง ไปที่ไปทีมครับ ห้าตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาต่อไปหนึ่งเลือกที่เนเธอร์แลนด์ครับแล้วก็เก้าครับ ให้เลือกที่ทีมชาติไนจีเรียครับรหัสแผนห้า หนึ่ง เก้ากดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สองครับนะครับเรียงกันแบบนี้ครับมีกลางรับหนึ่งตัวปีกต่ำสองข้างเซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัวหน้าต่ำหนึ่งตัวแท็กติก long ball counter สวยๆด้วยนะครับทีมชาติไนจีเรียครับรหัสแผนห้า หนึ่ง เก้า รูปแผนนี้ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับแท็กติก quick counter หลังห้าหน้าคู่กลางรับหนึ่งตัวเซนเตอร์มิดฟิลด์หนึ่งตัวครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบห้าที่ตัสโมสรไปทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดเลือกที่นี่ใช่นะครับ แล้วก็สิบห้าครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติเช็คครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบห้ากดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง หนึ่ง สอง ครับแผนนี้อยากให้พวกเราเล่นนะครับแท็กติก quick counter แล้วก็ long ball ด้วยนะครับ เซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้หนึ่งตัวแนะนำให้เป็นอ่า box to box นะครับโคตรจัดนะครับแล้วก็มิดฟิลด์รับหนึ่งตัวครับโคตรจัดครับเป็นแผนใหม่ประจำสัปดาห์นี้ด้วยครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบห้าทีมชาติเช็คครับ ไปดู formation นี้ครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกันกับเมื่อกี้ครับแต่ตำแหน่งกลางรับแล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์จะสลับฝั่งกันแล้วก็จะมีหน้าต่ำหนึ่งตัวแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดครับกดไปที่ตาสโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดเลือกที่เจ้าครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับให้พวกเรา เลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่ทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง หนึ่ง สอง ครับนี่ครับ จะยืนคล้ายๆกันกับแผนเมื่อกี้แต่จะมีการรับหนึ่งตัวทางด้านขวาแล้วก็เซนเตอร์ฟิลด์ทางด้านซ้ายครับจัดไปครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียครับ ไปดูแผนนี้ครับแผนนี้ก็หลายๆคนตามหาแล้วก็ชอบใช้ครับแท็กติกเช่นเกมแล้วก็ long ball counter รหัสแผนห้า หนึ่ง หกกุปที่ตาสโมสรเบเทสติง ไปที่ไปทีมครับ หาตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาต่อไปหนึ่งเลือกที่เนชั่นแนลครับก็หกเลือกที่ทีมชาติมาลีครับรหัสแผนห้า หนึ่ง หกกดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ ทีมชาติมาลีครับรหัสแผนห้า หนึ่ง หกครับแท็กติกผู้เล่นเกมแล้วก็ long ball counter จัดไปดูแผนนี้ครับแท็กติก quick counter จัดจ่าเลยนะครับถ้าใครชอบปีกออกข้างหน้าคู่แนะนำทีมนี้ครับเป็นแผนใหม่ด้วยนะครับรหัสแผนสอง เจ็ด เจ็ดไปที่ทัศโมสรเบทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สองตัวแรกครับมาเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปเจ็ดเลือกที่เนชั่นแนลครับก็เจ็ดครับมาเลือกที่ทีมชาติปารากวัยครับรหัสแผนสอง เจ็ด เจ็ดกดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation อ่า สี่ สี่ สอง กับแท็กติก quick counter จ้าๆครับ ใครชอบเล่น quick counter แนะนำแผนนี้นะครับสูตรจัดครับทีมชาติปารากวัยครับรหัสแผนสอง เจ็ด เจ็ด ไปดูแผนที่หลายคนถามหานะครับแผนนี้ครับ อ่าที่เป็น formation สี่ สอง สอง หน้าคู่มิดฟิลด์รุกสองตัวครับแท็กติกชั้นเกมนะครับรหัสแผนสอง หนึ่ง เก้าที่ทางสโมสรไปทีม setting ไปทีมไปทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปหนึ่งเลือกที่ลีกโคลัมเบียครับแล้วก็เก้าเลือกที่สโมสร โบยากาเอครับรหัสแผนสองหนึ่งเก้ากดดันไปแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สอง สองครับนี่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทั้งคู่เลยนะครับจัดไปครับรหัสแผนสองหนึ่งเก้าไปดู formation นี้ครับจะมีแผนเดียวนะครับสัปดาห์นี้แท็กติก quick counter แล้วก็ possession game ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสองกับที่ตาสโมสรเวทีสติ้งไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับสิบเจ็ดเลือกที่นี่นะครับแล้วก็ยี่สิบสองครับให้พวกเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ให้หาทีมชาติโครเอเชียครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสองกดดันฝ่ายแบ็กกลับไปดูกันยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สองครับแท็กติก quick counter แล้วก็ possession game ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสองทีมชาติโครเอเชียครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนหน้าคู่ที่สวยประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนลักษณะไหนครับหรือแท็กติกอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไรใน patch ใหม่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไขข้อสงสัยให้แน่นอนครับโอเคครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจะต้องเป็นอุบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ